เอ้ยเพื่อนล็อกไปแล้วเราต้องไปซ้อนเพื่อนถึงแม้ว่าเพื่อนจะเอาอยู่ กำลังไป กำลังไปนี่ไงคิวมากไงก็โดนไปซะ เจอเหยื่อลมจับแล้ว ไอเชี่ยจับใครวะเนี่ยจับช้างโอ้โห ก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง orisgamer เหมือนเช่นเคยและ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าเหลียงนั่นเองเป็นตัวละครที่แบบว่าคล้ายๆอเลสเตอร์ใน อาร์ โอ วี ครับจริงๆมันก็ไม่คล้ายแหละแต่มันก็ เหมือนเลยละกันเพราะว่ามีทั้ง skill stun วงกว้างและก็จับศัตรูนะครับเป็นตัวละครที่แบบแก้ทางได้หลายตัวมากๆถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเจอในเกมกันเลย
Welcome to Honor of Kings. Enemy minions will arrive in
และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก่อนอื่น เจอเตี่ยวเซียนหรือว่าลอเลี้ยวเหรอน่าจะเป็นตัวพิวจะจัด แต่เราก็ดันเอาตัวนี้มาแก้ทางไงครับโดยการจับแม่งอยู่นิ่งๆซะเลย หวังว่าจะได้จับนะ เพราะห่วงจ้ง มันก็แบบเป็นตัวที่แบบโปกระยะไกลจัดๆนะครับ แต่ผมว่าเพื่อนเราน่าจะล้วงได้อยู่ก็มาเด้ไอ้น้องมาเด้วัดหรือเปล่า skill พี่แรง ถึงแม้ว่า skill พี่มันจะโดน creep ไปเยอะก็ตามอะนะ โป๊กมาเร็วเพื่อน skill สุดหวงได้อยู่ทีนึง โอเค ได้นกมาก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ไม่มี skill แล้วอ่ะเพื่อนมีแต่ stun น่ะ อ่าสู้ๆแล้วกันนะเราจะเคลียร์ creep ก่อน เอ้ยมันเอาสุดเอาอีกทีไหมล่ะ ใครเขาไปบัตรลัดในป้อมเลยวะน่ะโชคดีเพื่อน อาร์ ไอ พี รอเลยละกัน อ้อยแม่งเอาจริงเอาไหมล่ะน้อง พุ่งมาดิพุ่งมาดิพุ่งมาดิถ้าไม่กลัวเจ็บอะพุ่งมาดิเออไม่กลัวเจ็บเออ <laughs> ไม่กลัวเจ็บพี่ก็เจ็บอะ ขอเลือดขอโทษทีเพื่อนแต่เราก็อยากได้เลือดอะนะ อ่าเราไปแกงล่างดีกว่าอีฟก็ใกล้ถึงแล้วด้วย อ่าเราออกรองเท้าได้แล้วของต่อไปก็จะออกอันนี้ เอฟเฟกต์ผมไม่อธิบายแล้วกันนะ เพราะคิดว่าอาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่ต้องไปดูช่องอื่นแล้วกันนะเรื่องความรู้เนี่ย เอาไม่ไหลน้อง นี่ไงหนึ่ง stun ไปก่อนมันพุ่งแน่นอน อุ้ยมันกดอะไรสักอย่างที่เรียกว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> เราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะแต่มันจะลด damage เว้ยถือว่าดีมากๆสำหรับเสี่ยวเซียน แต่ลูน่าฝั่งนู้นก็โหดจัดๆถ้าเขาเล่นเป็นอะนะตอนนี้เรามีจับไปไง พี่มาแล้วไอ้น้องแต่ carry เราไม่อยู่ เกือบไปแล้วเกือบเข้าไปแล้ว ผมคิดว่า carry เราเข้าไม่ทันเว้ย แม่งมาเยอะจัดเลยเพื่อนแม่งมาเยอะมากๆมาดิเข้ามาดิน้อง เรามันแหลมถ้ามันแหลมนะโดนแน่โดนจับแน่ เพราะ มันแหลมแล้วเพื่อนมันแหลมแล้วเพื่อนเพื่อนเดินหนีกันหมดเลยอะ จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตมาก ไม่กล้าเดินไปป่าเนี่ย แม่งรอดักตืบเราแน่นอน เอเลนเราอยู่บนสบายเลยดิ อ่า ใครวาร์ปอะ โดนตื้มไหมเนี่ย สวยเพื่อน สรุปว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย ดีมาก ถือว่าเราจะได้ไม่เหนื่อย แล้วก็เคลียร์กลางไปครับ เพื่อที่จะบีบให้ฝั่งนู้นรีบมาเคลียร์นะ แล้วเมดเขาไปไหนวะ หายหัวไปเลย ผมว่าจังหวะเนี้ยแหละ ไปแก๊งบน แต่นกก็สำคัญนะนะ รอก่อนนะเพื่อน เป็นเงินเป็นทองต้องมาก่อน อ่ากำลังไป ฝั่งนู้นน่าจะหิว เพื่อนไหวปะวะ
My ultimate is ready.
โอเค เพื่อนเก็บเลือดน่าจะได้อยู่ เราแจ้งเพื่อนแล้วว่าเรามีอันติ และฝั่งนู้นต้องหิวมากๆสำหรับเลือดเอเลน พี่มาแล้วไอ้น้อง จับแล้วไอ้น้อง โดนตืบเรียบร้อย ทำดีมากเพื่อน เกมเป็นของเราเว้ย อ่า ต้องไปได้บนปะวะ อันติไม่พอบอกเพื่อน ห้าวิ น่าจะได้อยู่
Shields have been shattered. Catapults moving out.
อ่าเพื่อนจะเปิดมังกร แล้วก็จะมาช่วยแล้วกันนะ อ้อ หลบไม่ทัน วงก็กว้างซะเหลือเกิน
Enemy missing.
อ่า น่าจะได้อยู่ หวังว่าจะไม่โดนลัด แม่งมาแล้วไง พี่สตันแล้วไอ้น้อง จับล้อเลี้ยวแล้วกัน ผมไม่อยากจับไอ้เจ้า ไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวอะไรไม่รู้ ไอ้ตัวขี่ควาย ขี่รถ ขี่ธนู ขี่อะไรสักอย่างแหละครับ โอเค เพื่อนไม่ตาย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ข้างล่างเราก็ ก็ ก็ได้อยู่ ถือว่าทีมเราเป็นงานอยู่ครับ เราจะได้เล่นสบายขึ้นนะ จะได้ไม่ต้องแบก ถึงแม้ว่าเราจะแบกไม่ค่อยได้ก็ตามนะตัวเนี้ย แต่ถ้าจับสวยๆผมว่าก็มีสิทธิ์ชนะอยู่นะ คีปมา ยังไม่อยากกลับบ้านเลย ขอสักเวฟได้ไหม ให้เราสตัน เพราะ skill สองไม่ทันอ่ะ เราเล่นบนคอมมาดิ ถ้าเล่นในมือถือนะ แล้วเพื่อนก็อัดหน้าแม่งไปแล้วไง อย่างเถื่อน ฝากเคลียร์ด้วยเพื่อน ไม่มี skill เคลียร์แล้วอะ เพื่อนก็ใจดีเกิน กลับบ้านดีกว่า ให้ป้อมเคลียร์แล้วกัน โอเค ตายอยู่ มาดิน้อง นี่ไง เอาไปก่อนหนึ่งที อ๋อ ไม่ มันเอาเราสุด ฝากด้วยเพื่อน พี่คำนวณมาแล้ว พี่คำนวณมาแล้วว่าเพื่อนต้องมาช่วยไง เฮ้ย แม่งมารอรับอยู่ อ๋อ อ๋อ มันอ้อม มันอ้อม แม่งอ้อมไกล เอามันเพื่อน ถ้ามันจะขับรถมาขนาดนี้ ไม่ผ่านด้วย ข้ามขื่อไม่ผ่าน เออมันสวยงาม ไม่มีอันเตีย อ่า ข้างบนได้ ล่างน่าจะชิลอยู่ ตรงกลางก็ไม่เคยเจอเมดแม่งเลย เพราะ ขอโทษได้ไหมล่ะ เอ้ย แล้วแม่งข้ามขื่อได้ด้วยเหรอวะ เพราะ
Not ready yet.
ไม่มีอันติจับอะไม่กินนะ ติเพิ่งมาเลยดิ อ่ากลางน่าจะเยอะล่างก็โนเนียเหมือนกันครับน่าจะไหวอยู่แหละเพื่อนเราไม่ได้ไปล่างเลยเห็นข้างบนมีแต่ประเด็น กำลังไปช่วยแต่ไม่ต้องไปหรอกน่าจะไม่ทันนะครับ สู้ๆเพื่อนพอดีแบบพี่ไม่ได้ไปช่วยล่างเลยอะ แม่งมาไง นี่ไงโดนจับไปซะ ตืบมันเพื่อนตืบมันเออ แล้วแม่งก็มาเยอะไงมากี่ตัววะนะ อ่าไม่มีจับ เพื่อนน่าจะไหวหรือเปล่าแล้วล็อกไปแล้วไงจังหวะนี้ก็ตืบมันดิเออ นี่ไงดักหน้าแบบสามร้อย สามพัน สามหมื่น ไอ คิว จิ้มมันเพื่อนทีนึงโอเคสวยอ้อ ไม่มีจับอะ แม่งผิวด้วยถ้าอยู่ในวงอะ สู้ๆเพื่อนเอ้ยแครี่น่าจะไปกลางกลาง งั้นเราก็จะมาช่วยอ๋อเกือบแล้ว ได้อยู่สามวิเมียนติแล้วเพื่อนเอ้ยยังยังยัง ตืบมันเพื่อน จับล้อเลี้ยวแล้วเพื่อนแล้วก็ฟิกหนีแล้วเพื่อนไม่รู้จะฟิกทำไมนะ คือแบบมันเท่ไง ไอ้แครี่มันอ่ามันกลับไปแล้วอะนึกว่าจะหลง ไอ้ตื้อมันเพื่อนอุ๊ยแม่งฟิก หง่อยเลยสิครับโดนฟิกจังหวะนี้ไป แต่ได้อยู่เพื่อนเราเอาให้ และเมื่อเราเกิดมาเพื่อนก็ยังบวกกันอยู่แบบเมามัน เสียใจอ่ะอยากไปบวกด้วยแต่ตรงกลางก็อยากไปเคลียร์ เติมมันเพื่อนลุมมันลุมมันอีกอ่ะเหมือนเพื่อนเราจะโดนลุมหรือเปล่าเนี่ยไม่หรอกยังไหว อ่าเราต้องไปกันล่างอ่ะล่างล่างน่าจะดันช้าอยู่แต่เราก็ต้องไปนะ เพราะเพื่อนอยู่บนกันหมดเลยอ่ะ เพื่อนน่าจะลงมาเคลียร์กลางทัน หรือเปล่าวะ ไม่ป้อมกลาง ยังรอดอยู่ก็ยังชั่วไปดูมังกรก่อน จงไม่โดนตืบ เอ้ย เอ้ยเห็นใครแวบๆวะเกือบตุยแน่ โอเคเพื่อนเคลียร์คลิปไปแล้ว เอ้ยเพื่อนล็อกไปแล้วเราต้องไปซ้อนเพื่อนถึงแม้ว่าเพื่อนจะเอาอยู่ กำลังไป กำลังไปนี่ไงผิวมากไงก็โดนไปซะ ผิวจะจัดโดนจับก็ ไม่ต้องลองแล้วเพื่อนเราเข้าใจโดนจับทีก็คือแบบ ไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียวเชียว ตรงกลางน่าจะไหวอยู่ข้างบนก็ขับรถหนีไปซะแล้ว อยากได้ตังค์มั่งเหมือนยังไม่ได้ฟาร์มใครเลย เหมือนยังไม่ได้ฟาร์มเอ้ยอ๋อไม่รู้ว่าแม่งจะฆ่ามาขนาดนี้ ตืบมันเพื่อนหวังว่าจะไม่โดนตืบเองนี่ไงโดนล้อมแบบสี่ชั้น ถ้ารอดก็ให้มันรู้ไปดิวะ อยากได้ฟ้า อ่าโอเคช้าง ตัวล้างซีซีนะครับตัวนี้แต่เพื่อนเราใส่สุดอ่าตกใจนึกว่าแม่งจะเอาสุดซะแล้ว เอ้ยมีคีปเออมีคีปอยู่นี่หว่าไม่ได้ดู อ้อยรอเลี้ยวมาไม่เข็ดไม่หลับไม่จำ <laughs> มากี่ทีคุณพี่ก็โดนจับ น่าสงสารเขานะครับเอ้ยจะรอดอย่างนี้ไม่ได้ stun carry มัน นี่ไงไม่ต้องเดินกลับและแม่งก็เดินอ้อมไงสภาพ <laughs> แม่งก็เถื่อนเกินเดินอ้อมแบบหน้าด้านๆหลบมาก่อน อ่าโอเคไม่มีจับอ่ะ แม่งเอาแน่ เจอกันเพื่อน อุ๊ยแรงแรงอยู่แรงอยู่ ถ้าเราจับแล้วสองแต่ต้องสองก่อนจับมันจะแบบมันจะมีจังหวะชะงักเว้ย จังหวะนั้นเราอาจจะโดนเติมได้ นี่รอซ้อนเพื่อนดีกว่า น่าจะได้อยู่ถ้าใครห้าวแล้วก็นะโดนเติมแน่ น่าจะรู้หน้ารู้หน้าน่าจะมาไฟ รอเลยครับจังหวะนี้ อ๋อ ไม่อยากเอาแครี่เพราะเราเข้าไม่ถึงไงเพื่อน จับมันอ้อ แรงจัดโดนอะไรวะน่ะลูกกระสุนเหรอ มันแรงมาก คือเราเข้าไม่ถึงแครี่เว้ย ก่อนเกิดแล้วเพื่อนจะมีใครแหลมมาดูป่ะวะ เฮ้ย จับแล้วเพื่อนเติมมัน สตันไปก่อนหนึ่งสเต็ปแต่ไม่เอาแม่งไม่อยู่ไง น่าจะส่องไปก่อนแต่เราเล่นบนคอมอ่ะมันจะมีจังหวะชะงักแล้วมันก็ยิงแรงจะจัดเลยแครี่อ่ะไปช่วยอยู่เพื่อน อ๋อฟิกฟิกแล้วลูกพ่อ เพื่อนตื้อมัน ล้างแค้นให้ข้าด้วยแล้วมันก็มีฟิกไงดีนะแม่งไม่ฟิกเอาเรา วางแถบไปก่อน อ๋อ ไม่มีจับอะ เอาไปก่อน เพื่อนไหวปะวะ คือแบบ skill สองเราวางได้แบบทั่วถึงมาก หน้าป้อมแต่เพื่อนบวกกันอยู่หลังป้อม แม่งเอาแน่มาดีมาดีรออยู่นะ พี่รออยู่นะไอ้น้องถ้าน้องเข้ามาลำโดนเติบ อ่าโอเคต่อไปลายต่อไปน่าจะเป็นมังกร เราจับดีไหมอ่ะเพื่อน และเลือดเพื่อนเราไม่ไหวนะอ๋อหลบไม่ทัน นิดเดียวเอง โอเคกลับบ้านดีกว่า กำลังไปช่วยเพื่อนกำลังเดินไปแบบไกลมากๆแล้วก็ไกลจัดๆกำลังไปอยากทันไฟอ่ะเหมือนจะไม่ทันไฟ แล้วหวังว่าเพื่อนจะจะหวังว่าเพื่อนจะชนะสวย ไปช่วยดีไหมเนี่ย อ้อยจับไม่ถึงอ่ะเสียใจ ถอยดีกว่าเพื่อนจริงๆกะจะกลับไปจับมานะ แต่น่าจะไม่ไหวเพื่อนแตกไปสองแล้ว ล่าสุดตัวขี่รถอยู่ข้างบน นี่ไง โดนตืบแน่จังหวะนี้ กำลังไปไอ้น้องนี่ไงเอาไปหนึ่งจับแล้วก็แตกตามสเต็ป
Has been slain. Your turret
อ่าไม่มีจับแล้วเพื่อนน่าจะไงก็ล้อเลี้ยวยากอยู่เนี่ยเดี๋ยวเซียนสิ สวยเพื่อนเราโหดจะจัด กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ไม่มีจับเพื่อน
Ultimate not ready yet.
บอกเพื่อนก่อนไม่มีอันติเดี๋ยวเพื่อนงอนว่าเอ้ยทำไมไม่จับวะ นี่ไงป่าเราเอาให้ ตื้อมันเพื่อนแล้วแม่งก็มีอันติเล่นอีกแล้วไง
Ultimate not ready yet.
ไม่มีอันติ น่าเสียดายอ่ะแค่แบบเสี้ยววิมากอันติเราอะ รอบนี้แหละ เรามากันบ้านสีน้อง นี่ไงเอาไปหนึ่งจับ เอาไปอีก skill หนึ่งแล้วก็แทงป้อมให้ด้วยเกือบแตก วาง skill สองไว้ก่อนห่างๆอย่างห่วงๆดูแลเพื่อนอย่างใกล้ชิดถึงแม้ว่าเราจะตาย แล้วก็ stun ไว้ก่อนหนึ่งทีถึงแม้ว่าจะไม่โดนใคร แล้วก็แตก อ่ะแม่งเอา dark ไปซะแล้วเกมพลิกไปเนี่ยไม่หรอกคิดไปเอง ถ้าแม่งเข้านะโดนเติมแน่เพื่อนแล้วแม่งไม่โดนไอ้นี่ไงไม่โดน stun อะ อ้อย ไม่อยากจับมันเจอเหยื่อลมจับแล้ว ไอเชี่ยจับใครวะเนี่ยจับช้างโอ้โห แม่งเดินเข้ามาในวงพอดีตอนเรากดย้ำๆจะจับล้อเลี้ยว เพื่อนถ้าเราเล่นพลาดแต่เพื่อนเราแก้ไขให้ได้ คิวเออได้มาหนึ่งก่อเกิด และก็ได้ไปอีกสิบตัวแน่นอนจังหวะนี้เพื่อนเราเถื่อนมาก และเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยโอเคครับทุกคน อี พี นี้เป็นไงกันบ้างถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย